ไม่มีรักยิ้มให้เธอแพ้ แต่ก็มีรักแท้ให้เธอนะ
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่คนก็ยังละเมอ
มีน้องเพิ่งเรียนเสร็จกำลังเดินลงมาเดี๋ยวเข้าไปทักมาค่ะ น้องคะขอโทษนะคะกำลังจะไปไหนเอ่ย
นี่ว่ากำลังจะไปกินข้าวอะค่ะ
ถ้าพี่ขอสักสามสิบนาทีไปเปลี่ยนลุคเนี่ย พอมีเวลาให้ไหมคะ เคยเห็นหรือเปล่ากันแดดตัวเนี้ย
อันนี้เคยเห็นใน TikTok ผ่านขึ้น feed บ่อยมาก ใจจริงเนี่ยเคยคิดจะสั่งมาด้วยนะ ถ้าจะเปลี่ยนลุคก็เอาคนนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ
ขอได้ไหมสักสามสิบนาทีไปเปลี่ยนลุคกับพี่หน่อย
ค่ะได้ค่ะได้
โอเค
ชื่อนาชาค่ะ อยู่ปีหนึ่งคือมอทักษิณนะคะ สภาพผิวก็จะเป็นผิวหน้ามันค่ะ แล้วก็เวลาแต่งหน้าก็จะเป็นคราบบ่อยมากเลยค่ะ
กันแดดขวดนี้ไม่ได้มีดีใช้แล้วสวยอย่างเดียวนะ ปกป้องแดดได้จริงถึง ห้าสิบ เท่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกขนาด สิบห้า มิลใช้ได้ สองถึงสาม เดือนเลย ตกวันละไม่ถึง สาม บาท แลกกับผิวหน้าสวยๆ ในทุกๆวันบอกเลยว่าคุ้มแบบไม่ต้องคิดอะไรแล้ว คลิปนี้น้องชาชาสิวเพิ่งขึ้นมาหมาดๆเลย เป็นสิวหรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้หายห่วงค่ะ น้องบอกว่าอยากได้งานผิวแบบฉ่ำไม่เซ็ตแป้งใดๆเลย finish look ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สวยฉ่ำบางเบามากลูก ปัดขวาจิ้มตะกร้าหน้าช่องได้เลยค่ะ
หน้าผ่องขึ้นกว่าเดิม แล้วก็แบบหน้าเนียนกว่าเดิมค่ะใช้เป็นกันแดดวานิสนะคะ ในการลงแล้วเราก็ใช้ primer และคอนซีลเลอร์ในการปิดไปนิดนึงค่ะมั่นใจมากค่ะหลงทางต้องใช้แผนที่ แต่ถ้าหลงพี่ต้องใช้แผนอะไรคะ
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้ เธอรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอก มองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงตา